เนปาล ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติทางพระพุทธศาสนามายาวนาน กาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป จึงส่งผลให้พระพุทธศาสนาเลือนลางไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศ บัดนี้ พระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กลับมาเรืองรองอีกครั้งในปัจจุบัน เมื่อกุลบุตรชาวเนปาลจำนวนมากเข้าร่วมโครงการบรรพชาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ ด้วยการเป็นเจ้าภาพในพิธีบรรพชาสามเณรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ณ แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเทศเนปาล อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุญพิเศษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จะเป็นการรวมใจพุทธบริษัทสี่ของประเทศเนปาลให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองเหมือนสมัยพุทธกาล
ตัจโจ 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 ตันตา ตันตา นักขา นักขา โลมา โลมา สรณัง กัจฉามิ
ร่วมสนับสนุนการบวชได้ที่ห้องรับบริจาควัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัด สุโข ปุญญัสสะ อุจจะโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้